วิทยาลัยนานาชาติมขจัดวิ่ง Topic เค เค ยู The Inside Nine Music Run Festival สร้างสรรค์ความหลากหลายเชื่อมต่อกันด้วยเสียงเพลง ทั้งนี้การจัดวิ่งดังกล่าว มอบรายได้หลังจากหักค่าใช้จ่ายให้กับมูลนิธิมะเร็งท่อน้ำดี เมื่อวันศุกร์ที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่อาคารเรียนรวมและพัฒนาทักษะพื้นฐาน วิทยาลัยนานาชาติ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ได้จัดแถลงข่าวกิจกรรมการวิ่งเพื่อการกุศล เค เค ยู ไอ ซี The Insider ไนน์ Music Run Festival เพื่อส่งเสริมให้นักศึกษาได้นำความรู้ที่เรียนมามาปรับใช้และจัดกิจกรรมเพื่อเป็นแนวทางในการเสริมสร้างการทำงาน ฝึกประสบการณ์และการสร้างโอกาสการเรียนรู้ที่ดีในอนาคต ทั้งนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมการทำงานเพื่อสังคม โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์สิริมนพรทิพย์สิงห์คณบดีวิทยาลัยนานาชาติ และรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์วัชรินทร์ลอยลม ได้ร่วมแถลงข่าว อาจารย์สิริมนพรทิพย์สิงห์คณบดีวิทยาลัยนานาชาติขอนแก่นกล่าวว่า โครงการดังกล่าวเป็นกิจกรรมการวิ่งมาราธอนระยะฟันรัน และอุลตร้าฟันรันระยะทาง ห้า และ เก้า กิโลเมตร ทั้งนี้กิจกรรมการวิ่งดังกล่าวเป็นการวิ่งเพื่อการกุศลในรูปแบบการวิ่งดนตรีครั้งแรกในจังหวัดขอนแก่น เป็นการวิ่งในยามค่ำคืนที่มีแสงสีเสียงเพลงเป็นเอกลักษณ์ในการจัดงาน โดยกำหนดงานวิ่งครั้งนี้จัดในวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา ณ บึงสีฐานมหาวิทยาลัยขอนแก่น โดยรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายจะมอบให้กับมูลนิธิมะเร็งท่อน้ำดี
กรรมในเดือนมีนาคมนี้นะคะก็วันที่ สิบเอ็ด มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ก็จะเป็นกิจกรรมงานวิ่งการกุศลนะคะซึ่งจริงๆแล้วเราจัดทุกปีแต่ว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิดเราทำให้ต้องหยุดไปก่อนหน้านี้เราจะจัด Color Run นะคะแต่ปีนี้เราจะจัด Funtiverse นะคะก็จะเป็นชื่อโครงการคือ เค เค ยู ไอ ซี The Insider นะคะปีนี้เป็น The Insider ไนน์ Funtiverse Music Run Funtiverse นะคะซึ่งเป็นโครงการที่เด็กปีสี่นะคะจะเป็นจะเป็นผู้จัดทำทั้งหมดเด็กจะเป็นคนลงมือทำทั้งหมดเลยอาจารย์เป็นแค่แค่ที่ปรึกษาโดยที่เด็กนักศึกษาของเราจะใช้ความรู้ที่เรียนมาทั้งหมดเนี่ยเป็นผู้จัดโครงการและเด็กก็จะแบ่งเป็นทีมงานในการดำเนินงานตั้งแต่ต้นกลางก็คือวันงานแล้วก็จนจบก็คือวันขอบคุณนะคะผู้อุปการะคุณต่างๆด้วยซึ่งจะเป็นจะเป็นผลงานที่เราคล้ายๆว่าจะเป็นโปรเจกต์จบของเขานะคะแล้วก็สิ่งที่กิจกรรมนี้จะจัดเนี่ยหลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วเด็กๆได้แสดงฝีมือแล้วนะคะเราก็จะมอบเงินรายได้เนี่ยให้กับทางมูลนิธิมะเร็งท่อน้ำดีนะคะ
ทีมข่าวเคเคนิวรายงาน วิทยาลัยนานาชาติมข.